ถ้าคุณเป็นแบบฉัน คุณสอบตกเรื่องการหาอาหารให้ครอบครัวของคุณ ในเรื่องของสารอาหารที่พวกเขาต้องการเพียงพอต่อวัน และในการที่ไม่ให้พวกเขารับประทานอาหารขยะ องค์การอาหารและยาแนะนำว่าควรทานผักผลไม้ให้ได้ห้าในเก้าส่วนของอาหารที่ทานในทุกๆวัน แต่ที่สำคัญก็คือลูกๆฉันทานอาหารขยะแทนในส่วนนั้น และฉันก็ละอายใจที่จะพูดมันออกไป แต่นี่เป็นการแสดงให้เห็นว่าลูกๆของฉันรับประทานอาหารขยะมากแค่ไหนในแต่ละสัปดาห์ <laughs> แย่ที่สุดก็คือฉันเอง ดูสิคะ เห็นแล้วก็รู้ว่ามันเป็นของที่ทำให้เกิดโรคเบาหวาน แต่สิ่งเหล่านี้กำลังจะจบลงในเดือนนี้ ใช่ค่ะ ครอบครัวของฉันกำลังจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ร่างกายของเราต่อสู้มามากพอแล้วใช่ไหม ต่อสู้กับมลภาวะในอากาศ ความเครียดที่เพิ่มขึ้น สารเคมี สารพิษที่มีอยู่ในทุกที่รอบตัวคุณ ทุกวันนี้แม้แต่อาหารที่มีประโยชน์อย่างผักและผลไม้ ก็ยังถูกตกแต่งพันธุกรรมจากน้ำมือของมนุษย์ และตบท้ายด้วยอาหารขยะแบบนี้ และไม่แปลกเลยว่าอเมริกากำลังเผชิญกับวิกฤตปัญหาสุขภาพ ปัญหาต่างๆเหล่านี้กำลังขโมยสารต้านอนุมูลอิสระไปจากร่างกายของคุณ ดังนั้นต่อจากนี้คือหน้าที่ของฉันค่ะที่จะให้ทั้งครอบครัวของฉันเป็นผู้แนะนำสารต้านอนุมูลอิสระที่สูงที่สุดในทุกๆวันค่ะ แต่ฉันจะได้รับการยินยอมจากพวกเด็กๆที่ติดอยู่ในการทานอาหารพวกนั้น เมื่อไหร่ก็ตามที่ฉันทำอาหารสุขภาพในมื้อเย็น โต๊ะอาหารก็กลับกลายเป็นเหมือนสงคราม ขอแนะนำ Vternal จาก Vasayo เป็นผลิตภัณฑ์ที่อุดมไปด้วยส่วนผสมของสารต้านอนุมูลอิสระและโพลีฟีนอลอุดมไปด้วย superfruit ที่มีสารต้านอนุมูลอิสระกว่า สิบ ชนิด กลูตาไทโอน ไฮโดรไลซ์คอลลาเจน และโคเอนไซม์ คิว เท็น ว้าว รู้สึกดีจัง เพียงแค่ทาน Vternal วันละซอง ก็มีปริมาณเพียงพอสำหรับต้านอนุมูลอิสระ ฉันรู้ว่าตอนนี้คุณคิดอะไรอยู่ ด้วยสารอาหารมากมายขนาดนี้มันต้องรสชาติไม่อร่อยแน่ ฉันหมายถึงไม่มีทางที่เด็กๆจะดื่มอะไรแบบนี้ได้เลยจริงไหม อืม มาลองดูกัน
ตอนนี้เราอยู่ใจกลางเมืองและมีกลุ่มผู้ทดลองสินค้ามากมายนะคะ เรามาดูกันว่าผู้คนเหล่านี้ชอบรสชาติของ Vternal ไหม ลองชิมดูแล้วบอกได้ไหมคะว่ารสชาติเหมือนอะไร
น่าจะรสชาติดีนะลองเปิดดู
หวังว่ามันจะอร่อย
ถ้าผมไม่ชอบผมบอกได้เลยนะ
ได้ค่ะ
อืมโอ้อร่อยมากเลยค่ะ อร่อยจังเลยค่ะ
มันอร่อย
ฮะจริงเหรอคะ
ใช่ใช่ผมอยากจะบอกว่ามันเยี่ยมมาก ไม่อยากเชื่อเลย
มันอร่อยมากเลยค่ะ รสชาติเหมือนผลไม้จริงๆเลย
มันเยี่ยมเยี่ยมเลย
มันผลไม้ค่ะ
มันดีต่อสุขภาพ
มันอร่อยค่ะ
อร่อยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
รสชาติเหมือนอะไร
หนูไม่รู้ค่ะ
อืมจริงๆแล้วมันก็อร่อยดีนะ
รสชาติเหมือนอะไร
โยเกิร์ต
เหรอ
ใช่เลยเหมือนสมูทตี้
รสชาติดีมากเลย
อร่อยอ่ะออกรสเหมือนบลูเบอร์รี่แล้วก็มีเบอร์รี่อื่นๆด้วย
หนูจะดื่มทุกวันไหม
ใช่เลย
มันคล้ายๆกับแต่ก็เหมือนกับคือแบบว่ามันเยี่ยมนะคะ
ผมชอบที่จริงมันดีต่อสุขภาพนะครับ
มันดีใช่ไหมคะเซอร์ไพรส์ใช่ไหมคะ
อ๋อใช่
ดีแบบนี้คุณจะดื่มทุกวันไหมคะ
อ๋อแน่นอน
ว้าวนี่มันยอดเลย
รสชาติมันเหมือนโยเกิร์ตแต่ก็ไม่ใช่ฮะ
หนูจะกินผักนี่หรือว่าหนูจะกินแบบนี้คะ
หนูไม่ชอบทานผักค่ะ
อันนี้ของจริงเยี่ยมมาก
อยากกินอีกอันนึงฮะ
คุณมีอีกไหม
ค่ะ
อร่อยมากเลย คุณน่าจะลองนะมันอร่อยจริง
รสชาติเหมือนผลไม้มากเลยอะทำไมฉันจะไม่ชอบล่ะทานได้ทั้งวันเลย
รสชาติมันเหมือนผลไม้จริงๆค่ะ
จริงๆแล้วตอนแรกคิดว่ารสชาติจะไม่อร่อยนะคะเพราะคุณบอกว่ามีสารต้านอนุมูลอิสระมากมายในหนึ่งซอง
ทำไมฉันจะไม่ชอบฉันทานได้ทั้งวันเลย
รสชาติผลไม้แบบเปรี้ยวๆอร่อยมากเลยล่ะค่ะดีมากเลยล่ะ
รสชาติมันออกหวานๆเปรี้ยวๆนะครับมันเยี่ยมเลยล่ะครับ
มีอีกไหมคะจริงๆนะอยากชิมอีกซองนะคะ
คุณคิดว่าเด็กๆจะดื่มเจ้านี่ได้ไหมคะ
แน่นอนเด็กๆทานได้สิคะ
อร่อยแม้แต่เด็กตัวเล็กๆก็กินได้
พวกเขาคงจะคิดว่ามันเป็นเหมือนขนมเหรอนะ
จากหนึ่งถึงสิบให้คะแนนเท่าไหร่
เออผมให้สิบเต็มเลยครับ
คุณจะดื่มมันทุกวันไหม
ใช่ถ้าคุณมีอีกผมก็เอาอีกอันนึงนะ
ขอกินเลยได้ไหม
ใช่เห็นไหมว่ามันได้ผลจากที่ผ่านมาเราทดสอบกับผู้ทดลองกว่าหนึ่งร้อยคนไม่มีสักคนเลยนะคะที่ไม่ชอบดูเหมือนว่าทุกคนจะชอบรสชาติของ Vternal ค่ะ
ที่สำคัญก็คือสุขภาพเด็กๆของคุณซึ่งมันสำคัญมากกว่าคุณและฉัน สารพิษที่กล่าวถึงเหล่านี้ทำให้สารต้านอนุมูลอิสระในร่างกายของเราลดลงอย่างรวดเร็ว ซึ่งนำไปสู่สัญญาณแห่งริ้วรอย และความอ่อนเยาว์ของคุณที่ลดลงใช่ไหมคะนี่คือเหตุผลที่สำคัญที่สุดที่ฉันดื่ม Vternal ไม่เพียงนำส่งสารอาหารอย่างยอดเยี่ยมแต่ยังช่วยให้ฉันรู้สึกดีที่สุดจากภายในค่ะด้วยสารต้านอนุมูลอิสระและคอลลาเจน ช่วยในกระบวนการฟื้นฟูเซลล์ค่ะและดีที่สุดก็คือเทคโนโลยีไลโปโซมอันล้ำหน้าที่อยู่ระหว่างการจดสิทธิบัตรคุณจะรู้สึกได้ถึงการดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้อย่างดีเยี่ยมอย่าเสียเวลาไปอีกวันที่จะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับคุณและลูกๆของคุณ ค้นพบความแตกต่างไปกับ Vternal ที่ Vasayo เท่านั้นค่ะ